สถานการณ์ที่ Davos 2026 หลังจากโดนัลด์ทรัมป์แถลงจบลงไปเมื่อวันที่ 21-22 มกราคมที่ผ่านมา เรียกว่าเดือดจัด และกลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเลยค่ะ สรุปปฏิกิริยาของแต่ละฝั่งให้เห็นภาพชัดๆ ดังนี้ค่ะ 1. กรีนแลนด์และเดนมาร์กสั่งประชาชนเตรียมพร้อม ทรัมป์ย้ำว่ากรีนแลนด์คือดินแดนของสหรัฐ our territory โดยอ้างความมั่นคงและโครงการป้องกันขีปนาวุธ Golden Dome แต่ลดระดับความตึงเครียดลงนิดหน่อยด้วยการบอกว่าจะไม่ใช้กำลังทหารยึด I won't use force แต่ถ้าเดนมาร์กไม่คุยด้วย เราจะจำไว้ We will remember เดนมาร์กรักษาการนายกลาร์สเลเกอร์ รอสมุสเซนบอกว่าดีที่ทรัมป์ไม่ใช้กำลัง แต่ปัญหาไม่ได้หายไปไหน เพราะความทะเยอทะยานของสหรัฐยังอยู่ครบ กรีนแลนด์ รัฐบาลท้องถิ่นออกมาประกาศให้ประชาชนเตรียมพร้อม รับมือกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนนี้ 2. ยุโรปและสหราชอาณาจักร รวมตัวต้านลัทธิล่าอาณานิคมใหม่ สหภาพยุโรป EU โอร์ซูลา ฟอนเดอร์ไลเยน ประธานคณะกรรมาธิการยุโรป ยืนยันว่ายุโรปจะตอบโต้อย่างเป็นเอกภาพและได้สัดส่วน โดยจะไม่ยอมให้ใครมาข่มขู่หรือแบล็กเมลเพื่อยึดครองดินแดน อังกฤษ นายกเคร์สตาเมอร์ ออกมาวิจารณ์แรงว่าทรัมป์พยายามกดดันเรื่องกรีนแลนด์ และเรียกร้องให้ผู้นำโลกยืนหยัดสู้กับการใช้อำนาจแบบ bullying 3. แคนาดา ฟาดกันนัว นายกปะทะประธานาธิบดี มาร์ค คาร์นี นายกแคนาดา ประกาศกลางเวทีว่าระเบียบโลกเก่าตายไปแล้ว และแคนาดาไม่จำเป็นต้องเชื่อฟังใครเพื่อตัวเองรอด Compliance will not die safety ทรัมป์สวนกลับทันทีว่าคาร์นีเป็นคนเนรคุณ และย้ำว่าแคนาดามีชีวิตอยู่ได้เพราะสหรัฐจำไว้ด้วยนะมาร์ค แถมมีภาพหลุดเป็นแผนที่สหรัฐที่คลุมไปถึงแคนาดาด้วย 4. จีนและรัสเซียมองเห็นโอกาสในความแตกแยก จีนออกมาเตือนสหรัฐว่าอย่าเอาภัยคุกคามจากจีนมาเป็นข้ออ้างในการยึดกรีนแลนด์หรือเก็บภาษียุโรป พร้อมชี้ว่าพฤติกรรมของทรัมป์คือ ลัทธิเจ้าโลก hegemony ที่ทำให้พันธมิตรตะวันตกแตกแยก ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อจีนในการสร้างระเบียบโลกใหม่ รัสเซีย เซอร์เกย์ ลารอฟ รมวต่างประเทศ ออกมาปั่นกระแสเพิ่มโดยบอกว่ากรีนแลนด์ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของเดนมาร์กโดยธรรมชาติ และเตือนว่าเป้าหมายต่อไปของสหรัฐอาจจะเป็นไอซ์แลนด์ ซึ่งเป็นการเติมเชื้อไฟให้คนยุโรปกลัวมากขึ้น 5. ตะวันออกกลางเริ่มขยับเข้าหาขั้วใหม่ หลายประเทศในตะวันออกกลางเริ่มแสดงความกังวลต่อความไม่แน่นอนของสหรัฐ และเริ่มมีสัญญาณของการมองหาพันธมิตรอื่น ๆ มากขึ้น เพราะเห็นว่าขนาดพันธมิตรสนิทอย่างเดนมาร์กหรือแคนาดา ยังโดนทรัมป์กดดันขนาดนี้ สรุปภาพรวม ดาวอสปีนี้กลายเป็นสนามรบทางการทูตที่สหรัฐ ประกาศตัวเป็นเจ้าของทรัพยากรโลกอย่างชัดเจน ขณะที่ประเทศอื่นๆ เริ่มจับกลุ่มกันเองเพื่อคานอำนาจ และแน่นอนทั้งหมดนี้ส่งผลให้ทองคำยังจะพุ่งต่อไปเรื่อยๆ ตลาดหุ้นจะผันผวนตามสถานการณ์ที่พลิกผัน อันเกิดจากความไม่แน่นอนของทรัมป์ ทรัมป์เพียงชะลอตลาดที่กำลังแดงเถือกได้ แต่ไม่ใช่สัญญาณที่ดีจนน่าเชื่อถือ นักลงทุนยังคงมองหาที่หลบไซใหม่ คอยเตรียมกระโจนหนีออกจากตลาดที่เสี่ยงเสมอ พอร์ตกบขและตลาดไทยยังคงมีแนวโน้มบวก เนื่องจากพอร์ตหุ้นไทยจะยังคงมีแนวโน้มที่นักลงทุนจะวิ่งเข้า ทันทีที่ทรัมป์จะเริ่มหันหน้าไปสั่งให้กรีนแลนด์ ยอมจำนนด้วยการเจรจา เมื่อนั้นยุโรปจะไม่นิ่งเฉย การท่องเที่ยวไทยและธุรกิจด้านสุขภาพจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นมากขึ้น เพราะคนจะหลบศูนย์ยุโรปมาเที่ยวฝั่งเอเชียมากขึ้น และค่าเงินบาทจึงมีแนวโน้มแข็งค่าอยู่ในระดับนี้ไปอีกระยะหนึ่ง แม้ดอลลาร์จะอ่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังเลือกตั้งนะคะ เนื่องจากความเชื่อมั่นจะมีมากขึ้นนั่นเองค่ะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับปฏิกิริยาของขาใหญ่อย่างทรัมป์คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ ทิศทางที่เราจะแก้ไขสถานการณ์โลกนั้นอาจทำไม่ได้ แต่ในบทบาทที่เราเป็นไทย เราจะอยู่ให้รอดในสถานการณ์โลกแบบนี้อย่างไร ไม่ให้โดนเอี่ยวไปด้วย ลองคุยกันค่ะ บางความคิดเห็นอาจเป็นแนวทางที่ทำได้และใช้ได้จริง ก็จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและทุกการกดไลค์ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันค่ะ